สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของระเบียบเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลขององค์การบริหารส่วนตำบลกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรายงานตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่าง นะครับ การรายงานตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่างขององค์การบริหารส่วนตำบลมีวิธีการดำเนินการอย่างไรนะครับ ใน คลิปนี้นะครับตามประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบล เรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลขององค์การบริหารส่วนตำบล เพิ่มเติม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับเขาได้กำหนดเอาไว้ว่า องค์การบริหารส่วนตำบลที่มีตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่าง ในทุกกรณีนะครับ ว่างในทุกกรณีเนี่ยให้รายงานตำแหน่งว่างต่อคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลในภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ตำแหน่งว่าง เว้นแต่กรณีเกษียณอายุราชการให้รายงานล่วงหน้าได้ก่อน หกสิบ วัน นับถึงวันเกษียณอายุราชการ ก็คือถ้าตำแหน่งว่างทุกกรณีเนี่ยจะต้องรายงานภายใน สิบห้า วัน หลังจากตำแหน่งว่าง แต่ถ้าจะรายงานกรณีเกษียณอายุเนี่ยให้รายงานล่วงหน้าได้ก่อนถึง หกสิบ วันนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้ดำเนินการดังนี้ กรณีองค์การบริหารส่วนตำบลใดประสงค์จะดำเนินการสรรหาผู้มาดำรงตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่าง โดยการย้าย การโอน การคัดเลือกเพื่อรับโอน การรับโอนข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น หรือข้าราชการประเภทอื่นที่ไม่ใช่ข้าราชการการเมือง ในตำแหน่งประเภทและระดับเดียวกัน หรือการโอนลดระดับตำแหน่งโดยความสมัครใจ ให้ประกาศวิธีการตามความประสงค์ และจะต้องเสนอชื่อผู้ที่จะแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่างเพื่อขอความเห็นชอบต่อคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่ตำแหน่งว่าง เมื่อครบกำหนดระยะเวลาดังกล่าวแล้วเนี่ย และองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นไม่ได้เสนอชื่อผู้ที่จะแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่างต่อคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบล ให้องค์การบริหารส่วนตำบลแจ้งตำแหน่งว่างต่อคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบล เพื่อรายงานคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลดำเนินการสรรหาต่อไปนะครับ นี่คือการรายงานตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่างขององค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับ